สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยในรายการตั้มแวะมาคุยครับ หลักศาสตร์เลขเบอร์มือถือยังคงมีอย่างต่อเนื่องปัจจุบันนี้เลขโทรศัพท์มือถือเป็นที่ต้องการของนักธุรกิจรวมทั้งคนที่มักจะใช้ชีวิตในการโลดโผนจนทะยานกับการประกอบอาชีพต่างๆแน่นอนนะครับว่าย่อมมีอิทธิพลนะครับย่อมมีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตมากสำหรับเลขโทรศัพท์มือถือทั้ง10ตัวของเราแต่โดยรวมแล้วเขาจะดู2ตัวท้ายเป็นหลักนะครับ2ตัวเลขท้ายของโทรศัพท์มือถือเป็นหลักว่าเลข2ตัวท้ายของเบอร์มือถือคุณนั้นเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะเขาบอกว่าเลขมือถือเหล่านี้ เป็นเลขแห่งการเงินที่ควรจะมีใครมีแล้วโดยบังเอิญหรือตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจคุณโชคดีมากครับ เลขอะไรบ้างล่ะเลขอะไรบ้างเหรอครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า2ตัวท้ายที่ควรจะมีเพื่อส่งเสริมทางด้านการเงินการทองคุณผู้ชมนั้นมีเลขอะไรบ้างนะฮะหยิบขึ้นมาดูเลยนะครับถ้าใครยังไม่มีจบรายการแล้วคุณผู้ชมไปรีบหาซื้อมาเปลี่ยนเลยนะครับการเงินคุณจะปังทันที2ตัวท้ายเบอร์มือถือที่ลงท้ายด้วย3883นะครับ3883เขาบอกว่าเหมาะกับการเสี่ยงโชคจะ เสี่ยงโชคเรื่องของอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลุ้นลอตเตอรี่หวยรวยเบอร์อะไรก็ได้นะครับเล่นหุ้นได้ครับธุรกิจที่มีความเสี่ยงทางด้านการลงทุนคุณจะประสบความสำเร็จนะครับการลงทุนต่างๆที่อยากจะทำนะฮะอันนี้ดีมากเลยนะครับ อันต่อมาครับคุณผู้ชม68หรือ86 2ตัวท้ายเบอร์มือถือ68หรือ86เป็นศาสตร์ตามตำราของจีนโบราณนะครับมั่งคั่งร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาไม่หวาดไม่ไหวเลยครับที่สำคัญเนี่ยเงินเข้าตลอดนะครับหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเสี่ยงโชคลงทุนธุรกิจการค้าขายนะฮะหรือว่าจะมีการร่วมลงหุ้นลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยรับรองว่าเงินทองไหลมาไม่ขาดสายที่สำคัญชีวิตมีความสุขมั่งมีสีสุขโอ้โหเลขสวยมาก68หรือ86นะฮะ2ตัวท้ายไปเลือกดูเอา ต่อมาครับ28หรือ82 2882เขาบอกว่าเป็นตัวเลขของเจ้าของธุรกิจ2ตัวท้ายเบอร์มือถือคุณมีหรือเปล่าอนาคตเป็นเจ้าของธุรกิจได้ง่ายๆนะครับเป็นเจ้านายตัวเอง นะไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาเจ้าของกิจการต่างๆนะครับที่กำลังลงทุนอยู่นะฮะโอกาสร่ำรวยโดยไม่รู้ตัวกำลังถามหา โอ้โหเลขสวยมากคุณผู้ชมผมเห็นแล้วยังชอบเลยนะครับเลขนี้28หรือ82ใครยังไม่มีไปจัดหาเลยนะจัดไปอย่าให้เสียนะครับ เลขต่อมาคุณผู้ชมครับ2ตัวท้ายเบอร์มือถือคุณผู้ชมมีไหม56หรือ65 56หรือ65เป็นเลขแห่งความร่ำรวยรอบด้านนะฮะมองการไกลมองรอบด้านแล้วมีแต่ความร่ำรวยฉลาดในการเงินนะฮะอย่างเช่นบริหารจัดการการเงินการลงทุนนะมีเงินมาก้อนหนึ่งคุณบริหารจัดการ manage ยังไงปั๊บทำออกมาปั๊บ ปังร่ำรวยเขาเรียกเงินต่อเงินหรือต่อยอดเงินนะฮะอันนี้เจ๋งมากคุณผู้ชมเยี่ยมมากเลยนะครับและที่สำคัญเลขนี้เป็นเลขยอดนิยมนะคุณผู้ชมลองไปดูนะ5665 2ตัวท้ายเบอร์มือถือตอนนี้ในท้องตลาดของแหล่งที่ขายเบอร์โทรศัพท์มือถือจะหายากราคาค่อนข้างที่จะแพงด้วยนะครับอันต่อมาคุณผู้ชมครับเลข 5995 เหมือนกลับหัวเนาะเมื่อกี้5665อันนี้5995เอา6กลับหัวเป็น9 5995เป็นเลขศาสตร์แห่งการเงินเช่นกันครับ นะอันนี้จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนใกล้ตัว มาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมเรื่องของการเงินนะครับให้เหลือกินเหลือใช้ที่สำคัญจะมีโชคลาภมาหนุนดวงเราด้วยนะฮะอันนี้ เลขศาสตร์ตัวนี้ใครที่ต้องการพึ่งบารมีผู้หลักผู้ใหญ่ ใครที่ต้องการพึ่งนะครับคนอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมเรื่องของการเงินไม่พลาดครับตัวเลขนี้2ตัวท้ายเบอร์มือถือคุณผู้ชมจัดหาเลย5995นะครับ59หรือ95ได้หมดนะฮะ และสุดท้ายคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เช่นกันโอ้โหเลขสวยเหมือนกันนะครับบางคนบอกว่าโอ้เลขนี้มันเป็นเลขที่คนจีนเขาไม่ชอบหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับเขาบอกว่าหลักศาสตร์ของเรื่องของการเงินการทองต่างๆเขาบอกเลขนี้ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับเลขเบอร์มือถือ2ตัวท้ายที่น่าจับจองน่าจัดหามาไว้ใช้อีกเลขหนึ่งก็คือ45หรือ54 45หรือ54เขาบอกดีรอบด้านนะครับการเงินดีความรักก็ดีด้วยและที่สำคัญเลยเนี่ยหยิบจับอะไรเนี่ยก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับตัวนี้เลขดีมาก4554เป็นไงฮะคุณผู้ชมมีเลขเหล่านี้หรือยังถ้ายังไม่มีอยากเปลี่ยนเพื่อการงานการเงินที่ปังคุณผู้ชมไปจัดการได้เลยนะครับแต่ใครมีอยู่แล้วถือว่าคุณโชคดีเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับเรื่องของการลงทุนการเงินการทองต่างๆอันนี้ยินดีด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์และกดแชร์นะครับอีกช่องทางนึงที่ช่อง YouTube อย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามกันได้วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ